เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel แต่วันนี้มาอยู่ในเกม Zone4 อีกแล้วสำหรับวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนสายฮะเพราะว่า DX เนี่ยมันเริ่มที่จะไม่เหมาะกับเราแล้วนะฮะ DX มันยังไงมันฟาร์มยากนะมันฟาร์มยากถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ผมก็เล่นให้ดูมาหลายคลิปแล้วว่ามันเล่นลงดันลงอะไรได้โอเคแต่ว่าผมควรจะต้องเปลี่ยนแล้วว่ะผมจะไปเล่นเป็นซูโม่นะก็ถ้าเราจะเปลี่ยนเราต้องมีไอเทม2อันนี้ครับผม Job Change แล้วก็ไอเทม คัมภีร์ซูโม่อ่ะผมใช้ Job Change ก่อนเลย ปึ๊บนี่เราก็จะกลับกลายเป็นอาชีพ street แล้วนะ street คืออาชีพเริ่มต้น skill ของเราก็จะถูกถอดออกหมดเลยแล้ว skill เรามันไปอยู่ไหนเนี่ย skill ที่ถูกถอดอ๋ออยู่ในนี้หมดเลยโอ้เสียดายว่ะแต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยเราก็ลบออกให้หมดอ่ะโอเคคราวนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นซูโม่กันใช้เลยครับอ๋อต้องนายไมลูมเท่านั้นโอเคซูโม่ว่าซูโม่เป็นสายที่เหมาะกับการฟาร์มมากซึ่งถ้าเราจะทำคอนเทนต์ฟาร์มเราต้องซูโม่ฮะโอเคเราเป็นซูโม่เรียบร้อยแล้วได้อะไรมาบ้างออกไปดูที่ง่ายไหมง่ายมากแค่คลิกไม่กี่คลิกก็กลายเป็นซูโม่แล้ว ตอนนี้เราเป็นซูโม่แล้วนะ เราใช้ skill ซูโม่ได้ เขาให้อะไรมา ก็น่าจะต้องให้ของ นี่ไงซูโม่ job เขาจะให้กล่องซูโม่มา สักกล่องนี้น่าจะมี skill แหละ น่าจะมี skill กับชุดซูโม่อ่ะเห็นไหมมีจริงด้วย skill กับชุดซูโม่ ชุดซูโม่เนี่ย อ๋อ ก็บวก status นิดหน่อย ถาวรปะลองใช้ดูดิ 7 วัน ไม่ใส่หรอก แล้วก็ไหนวะ อ๋อ นี่ skill ซูโม่ปั๊บโอเค ใส่ skill ให้หมดซะ แต่ว่าซูโม่เนี่ย skill ที่เราจะเล่นจริงๆ จะมีอยู่ประมาณหลักๆ3 skill นะ จะเป็น skill E กับลง D แล้วก็ลง D หลัง ลง D หน้าลง D หลัง หลักๆอยู่3 skill อ่ะเดี๋ยวเรามาหากัน หาลง D เราจะเอาสักบวก8ดีไหม ผมว่าลง D อ่ะบวก7ก็น่าจะพอแล้ว บวก8น่าจะแพงไป เดี๋ยวเรามาเทียบราคาก่อน ถ้าบวก8บวก8ได้ไหม ซูโม่นะ เดี๋ยวหาก่อนซูโม่บวก8ซูโม่บวก8 E อยู่ที่ 9.25M อันนี้คือ E อันนี้คือ E แล้วถ้าลง D อ่ะ นี่ไง 10M 2 skill นี้ก็ 20M โอ้โห แล้วถ้าเราเล่นเป็นบวก7บวก7ลง D ล่ะ บวก7ลง D บวก7ลง D ไหนวะ อ่ะนี่บวก7แล้ว บวก7ลง D ไม่มีเลยวะไม่มีจริงเหรอโอ้มีใครโละกังฟูเนี่ย เอาจริงผมชอบเล่นกังฟูมาก แต่ว่ามันไม่เหมาะกับการเล่นสายฟาร์มของเรา บวก7ลง D อยู่ไหนอะไม่เห็นมี <laughs> ไม่มีคนขายเหรอบวก7ลง D ซูโม่เนี่ย เราก็ search ดิ อ๋อ นี่ 4M 4M กับบวก7แล้วถ้าไปเป็นบวก8เนี่ยจะ 10M เพิ่มมา 6M อ่ะ น่าลงทุนไหมน่าลงทุนไหม ถ้าบวก8เพิ่มมา เดี๋ยวนะ ผมขอคำนวณก่อน ถ้า E ซูโม่บวก8จะลง ผมขอคำนวณก่อน ถ้าผมใช้ e sumo บวก7แล้วมันมีเซตมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็นบวก8การที่เราจะลง e บอสโจ๊กตายทีเดียวอ่ะมันต้องเพิ่ม stat ว่ะต้องเพิ่มอะไรเท่าไหร่บ้าง โอ้เพิ่มเยอะอยู่นะ เพิ่มเยอะอยู่นะ เพิ่มเยอะอยู่นะ ต้องใช้ e อ่ะต้องใช้เป็นบวก8ต้องใช้เป็นบวก8แล้วมันจะเพิ่มเป็นบวก9แต่ว่าลง D เราเอาแค่บวก7ไหมเอาแค่บวก7ไหม Gravity เราจะต้องเอาแค่บวก7ไหมหรือบวก8ดีวะ เพิ่มขึ้นมา 60% เลยนะ damage ในการลงดันเพิ่มขึ้นมา 60% เลย 6M แต่เงินก็เพิ่มขึ้นมา 6M เหมือนกัน เอาดีป่าววะ คิดหนักเลยครับเนี่ย Gravity อ่ะผมว่าเล่นแค่บวก 7 ก็พอแล้วมั้ง น่าจะพอแหละเนาะบวก 7 เดี๋ยวค่อยไปทำบวก 8 มันทีหลัง เพราะว่าผมจะต้องมีลงดีหลังด้วยเอาละ เอาบวก 7 ก็พอละ เล่นได้ไหม ได้แหละ ได้แหละ ไปปะ หรือจะเป็นบวก 8 เลยดีวะเอ้ย หนักใจจัง หนักใจจัง โอ้ยบวก 8 เพิ่ม 6M ถ้าบวก 8 นี่คือจบเลยนะ ผมจะไม่ทำต่อไม่ทำเพิ่ม แต่ถ้าบวก 7 นี่ เอาบวก 7 ไปก่อนแล้วกันครับผมเอาบวก 7 ก่อนแล้วกัน ส่วน E ก็ใช้เป็นบวก 8 แล้วกัน เพราะว่า E มันต้องบวก 8 ไม่งั้นเราต้องทำของเพิ่มเข้าไป เดี๋ยวผมจะใส่ของเพิ่ม ผมหาของใส่เพิ่มอยู่ E Sumo 9.2 โอเค ครบแล้ว 2 skill ที่เราต้องการ มี E E กับลง D โอเค คราวนี้เรา E โจ๊กทีเดียวตายเลยนะ เดี๋ยวผมจะหาของมาเพิ่มใส่ให้มันครบๆแล้วกัน ให้มีติดหลัง แล้วก็เอาให้มันครบอะโอเค เดี๋ยวขอไปหาแป๊บนึง อ่ะ รู้แล้วเดี๋ยวผมจะเอาเป็นถุงมือฟาร์ม ถุงมือกับถุงมือกับเอ้ยไม่ใช่ดิ ถุงมือเรามีแล้ว รองเท้าฟาร์ม รองเท้าฟาร์มนี่จะบวก hit บวก hit เพิ่มด้วย ถ้าเป็น regen ล่ะ รองเท้าฟาร์ม regen กี่บาทวะ เดิมๆไม่มีหรอ เออ ผมเจอแล้วรองเท้าฟาร์ม regen ผมว่าจะใส่เป็นตัวนี้เลยดีไหม เพราะว่ามัน 7M อ่ะ บวก 6 แต่ว่าเป็น อ43 ถ้าไปขึ้นเป็นบวก 10 มันน่าจะเยอะกว่า 70ไหมใช่ไหมน่าจะประมาณ 80 กว่า เผื่อเราไปทำของเพิ่มในอนาคตด้วย แต่ถ้าเป็นบวก 7อ่ะมันจะอ32 อันนี้ 7M ใช่ไหมถ้าบวก 7 รองเท้า regen นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ผมเห็นอยู่อันนึงบวก 7 รองเท้า regen เฮ้ยอันนี้ 6 6เอ้ย 800K เองเหรอ อ๋อ แต่มันระดับ rare บวก 7โหโหอ71 เลยว่ะ 14M ว่ะโอ้แต่ก็เพิ่มมา 7M เลยอ่ะโหเท่าตัวไม่เอาไม่เอาแพงไปเราต้องประหยัดงบ อันนี้บวก 7 all def ไม่เอาเราไม่เอา all def ครับ อันนี้ก็ all def ไหนวะ นี่ 7.5 แต่ว่าเป็น อปกติ ผมว่าไปเอา อแต่งดีกว่าเนาะถ้าอย่างนั้นเราไปเอาอแต่งดีกว่า คุ้มกว่าเยอะ เราไปเอาอแต่งเลย 7M แล้วก็รองเท้าบวก hit นะ บวก hit attack special เราถึงแล้วไง special เราถึงที่ต้องการแล้วเราก็ไม่ต้องซีเรียส เราไปหา status อย่างอื่นดีกว่า ผมไปหา status พวกฮิตอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มดีกว่า คราวนี้เราได้รองเท้าฟาร์มมาแล้ว เราเหลืออะไร ติดหลัง ติดหลังกางเกง เสื้อทรงผม ติดหลังกางเกงเสื้อทรงผมอ่ะหาต่อครับอ่ะผมว่าติดหลังเนี่ย ผมจะใช้เป็นไวกิ้งดีกว่าว่ะ จากที่ผมลองดู status หลาย ๆ อันมา ถ้าไวกิ้งเนี่ยมันจะบวกทั้ง hit ทั้ง spe แล้วก็มี def ถึง 2 อย่างบวกเลือดด้วย มันจะได้ทั้งถึกแล้วก็ตีแรง แต่อีกอย่างหนึ่งคือผมดูไว้คือ power ranger หลัง power เนี่ยถ้าในงบเท่ากันนะ ไอหลังเมื่อกี้เดิมๆ 7M ใช่ไหมแต่เนี้ยบวก 7 บวก 7 เอ้ยไม่ใช่สิ บวก 7 เออ 11M มันจะเพิ่มมาถึง 4M แต่ว่า status เหมือนกันเลยว่ะ เอ้ย อันนี้มัน all def นี่ all def all def แล้วไม่มี all อย่างอื่นเหรอ อ๋อ มีแต่ all def ครับ ผมไม่อยากได้ all def อะดิ ผมอยากได้ all attack อ๋อ ถ้าจะเป็น all attack เออ ไม่ใช่ อันนี้ก็ยัง all def อยู่ all def หมดเลยอะมันจะมี all อ๋อมี all attack แต่ 22M นะ แพงไป แพงไปว่ะ ผมว่าผมจะเอาหลังไวกิ้งดีกว่า ซึ่ง status เหมือนกันเลยนะ เนี่ย แต่อันนี้จะดีกว่า อันนี้จะดีกว่านิดหน่อย แต่เสียดายที่มันเป็น all def อะดิ แล้วถ้าเดิมๆอะเดิมๆ เอ๊ะ ไวหลังไวกิ้งก็เดิมๆนี่หว่า หลังไวกิ้งเดิมๆ 7M แต่หลังอันนี้เดิมๆ 6M เฮ้ย อ่ะ ดูนะ hit 120 HP 1,500 แล้วก็ def แต่ไม่มี glyph อันนี้จะเสียอย่างหนึ่งคือไม่มี glyph attack เออแต่หลังไวกิ้งมี glyph def แต่อันนี้จะเพิ่มมาเป็น special def แทน เออว่ะมันต่างกันซึ่ง glyph def ไงดีวะ ผมว่าเอา Power Ranger เดิมๆดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยไปบวกเอา Power Ranger เดิมๆ เอ้ยมี Power คนละอันคนละอัน Power Ranger เราเอาเดิมๆ เดี๋ยวเราค่อยไปบวกเอา 6M บวกเปลี่ยน rare อีกก็น่าจะ 6.4M ก็ยังประหยัดกว่า 500,000 โอ้โห แต่ถ้ายังไม่เปิดนี่ 9M นะ เราเอานี่ไปเลย แล้วค่อยไปเปลี่ยน rare เอาเอ้ยแต่ถ้าบวกมานิดหน่อย บวก 5 มา 5M แต่เสียดายที่เขาทำเป็น def หมดเลยอ่ะ ผมอยากได้เป็น Attack อ่ะ เนี่ยแต่ถ้าเป็น Attack เนี่ยแพงมาก ไม่เอา เอาเนี่ย แล้วก็เปลี่ยน rare มันครับ เออคลิปนี้ว่าจะมาเปลี่ยนอาชีพเฉยๆนะ ไปไปมาๆทำของด้วยซะงั้น เหลืออยู่ 30 กว่า M เปลี่ยน rare มันเลยฮะ นี่ เออเรายังไม่โคลนของเลยยังไม่โคลนเซตเลยอะ <laughs> หรือจะไม่โคลนดีวะ ใส่อย่างนี้เลยไหมโอเค โอ้ ขาดอีก 3 ชิ้นว่ะ ขาดอีก 3 ชิ้นเดี๋ยวขอหาก่อนนะ อ่ะผมนึกออกแล้วอีก 3 ส่วนที่เหลือผมจะใส่เป็นวันแม่เลยแล้วกันนะ เพราะว่าผมดูจากราคาแล้วก็ของราคาแล้วก็status เนี่ยค่อนข้างโอเคนะ ถ้าไปเทียบกับอย่างอื่นนะ วันแม่ผมดูไว้จะเป็นบวก 7 ออแต่งที่ผมจะเอา เดี๋ยวผมขอดูอย่างอื่นอีกนิดนึงนะ ผมเห็นออแต่งสวยๆแล้วแหละที่ผมคิดว่าผมจะซื้อ แต่ผมขอดูอีกแป๊บนึงนะ จะได้ตัดสินใจได้ว่าจะซื้ออันไหนดี อ่ะทรงผมผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะซื้อตัวนี้ มันเป็นอที่แบบอแต่งอะถ้ามันขึ้นไปบวก 10 มันน่าจะอ attack อยู่ที่ประมาณคิดว่าเท่าไหร่วะ คิดว่า 90ไหมคิดว่าน่าจะเป็น 90 ไม่แน่ใจ แต่คิดว่า 90 ถ้าขึ้นไปบวก 10 นะ เราเผื่อในอนาคตที่เราจะทำของเพิ่มด้วย ผมว่าโอเค อันนี้โอเค แล้วเป็นของจูด้วย เราไม่ต้องเปลี่ยนแหละโอเค ทรงผม ทรงผมถูกไหมเนี่ย อ่ะ ถูก ทรงผมซื้อเลยครับ 5.5M เราจะได้เหลือตังค์ไปทำอย่างอื่นด้วย ทรงผม คราวนี้ก็เหลือเสื้อกับกางเกง ก็จะเป็นของวันแม่อยู่ดี จะได้ครบเซต มันจะได้บวก status เป็น Special Attack เพิ่ม 50 50 ก็ยังดี เดี๋ยวดูซิ บวก 10 มีอโหดๆไหมอ def อ def ถ้ามี 10M แล้วอ100อะผมอ100 attack อะผมเอา ไม่เกิน 10M มีไหมมีแต่อ def ครับส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เขาทำเป็นอ def กันนะเสื้อ ผมไม่เล่นอ def อะผมอยากได้อ attack อะ 11M โอ้โห def 151 โคตรถึกกันดิ ถ้าใส่อะ10อ๋อ อันนี้แค่75ว่ะ แต่ว่า 12M เราต้องไปเปลี่ยน rare อีกไม่เอาวุ่นวาย def 100 def 100หมดเลยอะส่วนใหญ่ทำเป็น all def หมดเลยอะเฮ้ยมี all 97 แต่ว่า 14M อะมันเกินที่เรามีราคาในใจไว้มาเยอะมาก แล้วถ้ากางเกงอะกางเกงก็คงจะเป็น all def กันซะส่วนใหญ่ เหมือนกันนั่นแหละ เกินงบแล้วหน้าพวกนี้เกิน แต่ว่า โอ้โหดิ ถ้าเป็น all attack อะราคาจะแพงกว่า แต่ว่าก็เกินงบมาเยอะเลย เราอยากจะเหลืองบไว้ด้วย เราไม่อยากจะใช้หมด แล้วก็เสื้อ โอ้ อันนี้อเอ้ยเราได้ไปแล้วนี่ เราได้ไปแล้วนี่อันนี้ถ้ามันขึ้นบวก10น่าจะอ72ไหม แต่ของเราอะถ้าขึ้นบวก10น่าจะอเยอะกว่าประมาณ80-90แต่มันไม่ลบไงประเด็นคือมันไม่ลบ มันสวยตรงมันไม่ลบแต่ว่าไม่เป็นไรเราซื้อไปแล้ว อันนี้อ88ถ้าขึ้นบวกโอ้โห ถ้าขึ้นบวก10นี่อ100ใช่ป่ะ110ป่ะอ110นะ 11M เดี๋ยวเราเก็บไว้ในใจก่อน โอ้โหอันนี้อ95ถ้าขึ้นบวก10ก็จะเป็นอ110 10เท่าไหร่วะ17อันนี้110สวยสวยสวย โอ้อันนี้ก็สวยนะ แต่เรามาดูบวก7ดีกว่า เกินงบเกินงบ อุ๊ย เดี๋ยวเรามาดูหน้าบวก7บวก8นี่น่าจะเป็นอปกติส่วนใหญ่แล้วบวก8เป็นอปกติครับผม เอ้ยมีอันนี้เป็นอแต่งว่ะ กางเกงว่ะ47แต่ว่าบวก8แล้วมันถ้าบวก8มันจะคำนวณยังไงวะ 5.5M บวก8บวก8นะ ถ้าเป็นบวก7ที่เราเล็งไว้อะ บวก7ที่เราเล็งไว้จะกี่ M วะ ไม่ใช่ตัวนี้34ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่ บวก7ที่เราเล็งไว้ 5.7M ไม่ใช่ไม่ใช่ยัง อันไหนวะที่เป็นอแต่งอ่ะ นี่ 5.9M บวก7นะ แต่ว่าเป็นของเซล่าว่ะ ถ้ามันไปบวก10อันนี้น่าจะเพิ่มมาอีก40ป่ะน่าจะ90ออก90ออกประมาณ90แต่เป็นของเซล่าแล้ว 5.6M ตีราคา เปลี่ยนแรด้วยเป็น 6.4M 6.5M 6.5M ใช่ไหม แล้วถ้าเราเอาบวก8 6.5M ถ้าเราเอาบวก8อันนี้ อันไหนวะ อันนี้ มันจะ 5.5M แล้วก็อันนั้นด้วย4เป็น 5.9M โอ้โหมันก็เพิ่มกันไม่เยอะอะแล้วนี่มันเป็นบวก8แล้วมันถ้าไปต่อบวก10อะมันได้ไม่เยอะเท่ากางเกงตัวเมื่อกี้ เรากางเกงตัวเมื่อกี้เลยไหม เราขาดกางเกงกับเสื้อนะ เนี่ยผมว่าจะเอา2ตัวนี้แหละข้างๆกันเนี่ย มีอแต่งที่ดีกว่านี้ไหม ไม่มีแล้ว ถ้าเป็นอแต่งน่าจะ 5M ขึ้น 5M ขึ้นหมดเลย เดี๋ยวขอดูดิ มีอันไหนที่อแต่งแล้วแบบ เฟี้ยวๆไหม โอ้ 8M ว่ะอ64ก็คืออ100อ่ะถ้าเป็นบวก10ก็อ100 8M อันนี้อเดฟ 11M อ64โอ้ อันนี้ก็อ100แต่เราไม่จำเป็นต้องเอาถึง100ก็ได้มั้ง เราไม่ได้เน้น ที่จะเอา ไปโหดขนาดนั้นเราเอาเน้นถูกเน้นถูก เน้นถูกเราก็กลับไปที่เดิมของเรา คือ2ตัวนี้ แล้วเราต้องซื้อเปลี่ยนแรอีก2อันเลยนะ เอาดีปะ ก็ต้องเอาแหละเนาะ ถูกไหม All attack All attack 53กับ55ถูกแหละโอเคเอาเลย จะได้เหลือเงินไปทำอย่างอื่นด้วย ไหนวะอีกตัวหนึ่งอะ 5.9 โอเค แล้วก็เปลี่ยนแร่2อัน คนขายเปลี่ยนแร่ตัดราคาเยอะมากช่วงนี้ ผมสบายเลย ผมไม่ต้องเปลืองเงิน อ่ะเปลี่ยนเป็นจูซะ อีกอันก็เปลี่ยนเป็นจูซะ โอเค ปรับ เอาจริงมันมีของที่ status ดีกว่านี้แต่ผมคำนวณแล้วของ ประมาณเนี้ยมันคุ้มกว่ามันคุ้มกว่าไอ้ที่ผมทำเนี่ยคือคำนวณด้วยราคาแล้วมันคุ้มกว่า แหวนเนี่ยผมว่าน่าจะต้องเปลี่ยนว่ะ ผมว่าน่าจะต้องมีแหวนอย่างอื่นที่บวก Attack ด้วยกับสเปรย์ด้วยเอ๊ะแต่ไม่เป็นไรถ้าเราบวก7มันก็บวก Attack เพิ่มอยู่แล้วใช่ไหม ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ที่มาเปลี่ยนเป็นซูโม่ แล้วก็ทำของเพิ่ม ค่อนข้างที่จะโหดเลยรอบที่แล้วเราหาเซตกับของมาใส่ให้มัน E ทีเดียวตายได้ใช่ไหมงบไม่ถึง 1,000 แต่รอบนี้เรามา โหใช้ไป 50M เลยนะรอบเนี้ย 50M M ละเท่าไหร่ M ละ32 1,500 รอบนี้ใช้ไป 1,500 ก็ 2,500 อยู่ดีอ่ะ ก็ผมว่า 2,500 ก็ไม่แพงนะ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้แพงเวอร์อ่ะ 2,500 ทั้งตัวตอนนี้ 2,500 แล้วก็ ถ้าบวกของเพิ่มอ่ะให้มันเป็นทุกผมกะว่าจะทำให้มันเป็นบวก10หมดเลยผมว่าผมน่าจะดัน ฮิตกับสเปรย์ได้ถึง 3,000 หรือไม่ถึงจริงๆก็แตะๆถ้าไม่ถึง 3,000 จริงๆก็น่าจะแตะๆ 3,000 อยู่ เพราะก็มีของบางอย่างที่ยังไม่ได้บวกของบางอย่างก็เป็นแค่บวก4บวก5บวก6อะไรอย่างนี้ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการมาเปลี่ยนเป็นซูโม่แล้วก็ทำของเพิ่มนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราลองเอาไปลงดันให้ดูแล้วกันนะว่าทำมาแล้วเนี่ยเอาไปลงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกับซูโม่นะฮะคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย